ปกิณณกธรรม ตอนที่สี่สิบเก้า สนทนาธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ถ้าไม่มีสภาพธรรมะปรากฏให้ศึกษาให้เข้าใจและเราจะบอกว่าเราเข้าใจธรรมะเนี่ยได้ไหมคะ เข้าใจธรรมะอะไรนึกเอาคิดเอาหรืออย่างไร ในเมื่อสภาพธรรมะที่มีจริงๆขณะนี้ไม่ได้เข้าใจ
จิรกาลภาวนาในกายคตาสติเราทำยังไงอย่างพวกผมนี่ มันทำไม่ได้ตลอด มันพักๆครู่ๆแล้วมันจะมีผลได้สักเท่าไหร่
ค่ะจะทำหรือว่าจะเข้าใจ
ทั้งทำด้วยทั้งเข้าใจด้วยครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
ขณะที่ทำเข้าใจหรือเปล่า
ก็เข้าใจตามสติที่
เข้าใจอะไรขณะที่ทำ
เข้าใจว่าอย่างกายเยกายาเนี่ยนะ
นั่นสิคะทำอะไรนะคะ
เราใช้สติพิจารณา
ใช้สติได้เลยคะมีสติที่ไหนที่จะใช้ สภาพธรรมะเกิดแล้วดับเร็วมากค่ะแต่ละขณะเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยจริงๆและจะไปใช้สติเมื่อไหร่มีสติตรงไหนที่จะใช้
และขณะที่เรา
เราศึกษาธรรมะเพื่อให้เข้าใจว่าไม่มีเรานะคะ
ครับครับ
ศึกษาให้เข้าใจว่า ถ้าไม่มีนามธรรม คือจิตเจตสิกเกิดเนี่ยมีแต่รูปธรรมเนี่ยไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเกิด เป็นแต่เพียงรูปเกิดแต่ขณะใดที่มีจิตเจตสิกเกิดเป็นสภาพรู้นะคะพร้อมทั้งในภูมิที่มีขันธ์ห้าเนี่ยต้องมีรูปเกิดร่วมด้วย
ครับ
เกิดพร้อมกันในขณะปฏิสนธิขณะนั้นนะคะไม่ใช่เราแต่เป็นจิตเจตสิกรูปคือไม่ว่าจะศึกษาตอนไหนตรงไหนก็คือสภาพธรรมะที่ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นในขณะที่เกิดเนี่ยนะคะตั้งใจจะเกิดตรงนี้ครอบครัวนี้วงศาคณาญาตินี้ได้ไหม ไม่ได้เลย
ไม่ได้
เพราะว่าการเกิดเนี่ยค่ะเป็นผลของกรรม จิตที่เกิดนะคะเราแบ่งจิตออกเป็นกุศลอกุศลซึ่งเป็นเหตุและก็วิบากซึ่งเป็นผล เพราะฉะนั้นกุศลวิบากเป็นผลของกุศลอกุศลวิบากเป็นผลของอกุศล ปฏิสนธิจิตเจตสิกขณะนั้นเป็นวิบากจิตและเจตสิกเป็นผลของกรรมหนึ่งที่ทำให้เมื่อจุติจิตดับปฏิสนธิจิตเกิดสืบต่อทันที นี่ไม่ใช่เรานะคะ เป็นสภาพของวิบากจิตซึ่งเลือกไม่ได้เลย และเมื่อวิบากจิตเกิดขึ้นแล้วเนี่ยค่ะก็จะดับแล้วก็มีจิตเกิดดับสืบต่อโดยอนันตระปัจจัยและสมนันตระปัจจัย คือจิตสภาพของจิตนี่นะคะเป็นปัจจัยตัวจิตเนี่ยค่ะเป็นปัจจัยที่ทันทีที่จิตดับต้องเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดสืบต่อ ซึ่งเราก็เรียนมาแต่เราไม่เคยใช้คำว่าปัจจัยแต่ถ้าเราเข้าใจเริ่มเข้าใจปัจจัยตั้งแต่ต้นนะคะการที่สภาพนามธรรมหนึ่งเกิดและดับไปเป็นปัจจัยให้นามธรรมอื่นเกิดสืบต่อเนี่ยเป็นโดยอนันตระปัจจัย ความหมายว่าไม่มีระหว่างขั้นนะคะเกิดดับสืบต่อ และ ด้วยดีตามลำดับขั้นด้วยคือไม่ก้าวก่ายสับสนเป็นสมนันตระปัจจัย เพราะฉะนั้นจิตทุกขณะเนี่ยค่ะเป็นอนันตระปัจจัยและสมนันตระปัจจัยไม่ใช่เราเริ่มเห็นความเป็นปัจจัยละเริ่มเข้าใจว่าเพียงชั่วหนึ่งขณะจิตซึ่งเกิดระดับเนี่ยเร็วแค่ไหน เพราะขณะนี้นะคะถ้าพูดถึงรูปรูปหนึ่งเนี่ยบอกว่ามีอายุเท่ากับจิตเกิดดับสิบเจ็ดขณะ ระหว่างเห็นกับระหว่างได้ยินเนี่ยจิตเกิดดับเกินสิบเจ็ดขณะรูปดับแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไปคิดถึงจิตซึ่งสั้นกว่านั้นอีกสั้นกว่าอายุของรูปเนี่ยนะคะชั่วหนึ่งขณะจิตเนี่ยจะเกิดดับเร็วแค่ไหนแต่ต้องมีปัจจัย แล้วเราเริ่มเข้าใจกรรมปัจจัยเป็นปัจจัยให้วิปากจิตเกิดขณะที่เกิดเนี่ยเป็นวิบากเป็นผลของกรรม และตัวจิตเองก็เป็นอนันตระปัจจัยสมนันตระปัจจัย ที่ทันทีที่จิตนั้นดับก็ทำให้จิตขณะต่อไปเกิด ทำกิจภวังค์ไม่ใช่ทำกิจปฏิสนธิ เพราะว่าปฏิสนธิกิจหมายความถึงกิจที่สืบต่อจากจุติจิตเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อทำกิจปฏิสนธิสืบต่อแล้วดับแต่การดับไปนั้นก็ทำให้ภวังคจิตคือขณะต่อไปเกิดสืบต่อ ดำรงภพชาติทำกิจภวังค์คือไม่ให้ถึงการตายหรือจุติ ถ้ายังไม่สิ้นผลของกรรมที่จะทำให้เป็นบุคคลนั้น หรือว่าระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ เวลาที่เป็นภวังค์ก็ดำรงความเป็นบุคคลนั้นจนกว่าจะมีการเห็นซึ่งเป็นวิบากของกรรมหนึ่งกรรมใดทำให้เห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้น เป็นวิบากทำให้จิตได้ยินเกิดขึ้นเป็นวิบากจิตหรือทำให้ได้กลิ่นเป็นวิบากเกิดขึ้นทำให้มีการรู้รสหรือลิ้มรสเป็นวิบากเกิดขึ้น ทำให้มีการรู้สิ่งที่กำลังกระทบสัมผัสในขณะนี้เกิดขึ้นนี่เป็นวิบาก แต่ก็จะเห็นว่าคนเราเนี่ยค่ะจะมีเพียงแค่วิบากไม่ได้ ทันทีที่เห็นก็มีชอบไม่ชอบ เพราะฉะนั้นการศึกษาจิตโดยละเอียดทั้งหมดเนี่ยเพื่อเข้าใจว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่จะทำถ้ามีความคิดว่าจะทำเนี่ยเป็นเราแน่นอน และทำได้ไหมคะจะทำอะไร จะทำจิตขณะไหนจะทำจิตดวงไหนจะเอาสติที่ไหนมาใช้ ไม่มี เพราะว่าเป็นสภาพธรรมะที่เกิดดับรวดเร็วเป็นอนัตตาเกินกว่าที่ใครจะยับยั้งได้ เพียงแต่ว่าการศึกษาเนี่ยยิ่งเข้าใจยิ่งรู้ว่า เป็นการรู้ตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะที่ปรากฏ เพราะคำว่ากายานุปัสสนานะคะอนุปัสสนาเนี่ยรู้ตาม ตามอะไรตามสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะว่าสภาพธรรมะเกิดดับเร็วมากค่ะแต่ว่าสิ่งใดที่เพียงปรากฏทั้งๆที่ผู้ที่ตรัสรู้รู้ว่าเกิดดับเร็วแต่เมื่อสภาพธรรมะปรากฏให้รู้ก็ศึกษาให้รู้สิ่งที่ปรากฏเพื่อที่จะรู้ความไม่ใช่เราของสภาพธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นเลิกคิดที่จะทำได้ไหมคะหรือยังคิดที่จะทำถ้าเข้าใจว่าไม่มีเราแล้วก็เป็นธรรมะตั้งแต่เกิดจนตาย เป็นจิตสองประเภทใหญ่ๆคือประเภทหนึ่งนะคะไม่ใช่วิถีจิต ไม่ต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจก็รู้อารมณ์ เช่นปฏิสนธิภวังค์จุตินี่ไม่ต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็ขณะใดที่เห็นคืออาศัยตา ขณะที่ได้ยินคืออาศัยหู ขณะที่ได้กลิ่นคืออาศัยจมูก ขณะที่ลิ้มรสก็อาศัยลิ้น ขณะที่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสก็อาศัยกายขณะที่คิดนึกก็อาศัยใจ ซึ่งเกิดก่อนเป็นทวารทำให้นึกคิดเรื่องที่กำลังคิดอยู่ในขณะนี้ก็ไม่มีเราเลยทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการศึกษาเพื่อให้เข้าใจถูกต้องไม่ใช่เพื่อทำยังคิดที่จะทำไหมคะ ถ้าทำก็จะทำอะไร แล้วจะเอาอะไรมาทำเมื่อกี้นี้ว่าเอาสติมาทำเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยค่ะจะเอาสติที่ไหนมาทำ
เนื่องจากไม่มีความรู้ความเข้าใจในจุดนี้
ค่ะ
การดำเนินในการทางปฏิบัติธรรมจึง ไม่รู้ว่าจุดไหนควรจะทำจุดไหนไม่ควรจะทำ
นี่เพราะเหตุว่าเราไม่ได้ศึกษาไงคะเรากล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเรามีความเข้าใจว่าไม่มีผู้ใดจะเลิศกว่าพระองค์ เป็นผู้ที่ตรัสรู้ความจริงซึ่งรู้ยาก ต้องบำเพ็ญพระบารมีมานานแสนนานกว่าจะรู้ความจริงเดี๋ยวนี้ได้ตามปกติธรรมดาอย่างนี้ มีความเคารพเลื่อมใสถึงพระองค์เป็นสรณะแต่ต้องถึงโดยการศึกษาธรรมะ ถ้าไม่ศึกษาธรรมะจะไม่รู้เลยว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ เป็นยังไงรู้อะไรมีพระบริสุทธิ์ที่คุณอย่างไรมีพระมหากรุณาคุณอย่างไร สี่สิบห้าพรรษาที่ทรงแสดงธรรมะเนี่ยทรงแสดงเรื่องอะไรให้คนฟังเกิดปัญญาของคนฟังเองที่จะรู้อะไร ถ้าไม่ศึกษาก็ไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นต้องมีพระธรรมเป็นสรณะจริงๆคือศึกษา ปริยัติเพื่อที่จะมีปัจจัยให้สภาพธรรมะเกิดขึ้นนะคะทำกิจปฏิปัติ เพราะว่าถ้าศึกษาภาษาบาลีจะทราบว่าปฏิแปลว่าเฉพาะ ปฏิแปลว่าถึง เพราะฉะนั้นปฏิปฏิเนี่ยคือสติที่เกิดระลึกรู้เฉพาะลักษณะของสภาพธรรมะหนึ่งที่กำลังปรากฏ เพื่อศึกษาเพื่อเข้าใจถูก แต่คนไทยใช้คำว่าปฏิบัติหมายความว่าทำ เราก็ไม่เรียนอะไรเลย ได้ยินคำว่าปฏิบัติเราก็คิดว่าทำและเราก็ทำ แต่เราไม่ได้เข้าใจเรื่องของสภาพธรรมะที่ไม่ใช่ตัวตน ยังจะทำไหมคะ ต้องเป็นผู้ตรงค่ะ อาจหาญร่าเริง ผิดคือผิดถูกคือถูก ความจริงคือความจริง ความจริงต้องพิสูจน์ได้ สามารถเป็นเหตุเป็นผลที่จะให้เข้าใจได้ ก็อยากถามตรงๆเนี่ยนะคะ ว่าที่ฟังแล้วเนี่ยยังจะทำอีกหรือเปล่า ก็ตอบตรงได้ ถ้าจะทำก็บอกว่าจะทำ ถ้าจะไม่ทำก็บอกว่าไม่ทำค่ะ ก็เป็นผู้ตรง ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะไปต้องเดือดร้อนใจกับใครเลยนะคะ แต่ธรรมะเป็นอย่างไร ธรรมะก็เป็นอย่างนั้น มีความเข้าใจถูกคืออย่างไร มีความเข้าใจผิดคืออย่างไร ก็เป็นเรื่องของการสะสมที่จะพิจารณาธรรมะ ถ้ามีความเข้าใจถูกก็ถูกตรงตามลักษณะของสภาพธรรมะ ซึ่งไม่มีใครไม่มีตัวตน ถ้าศึกษาเรื่องวิถีจิตเนี่ยจะเอาตัวเราไปแทรกตรงไหนไม่ได้เลยสักขณะเดียว ไม่ว่าจะเป็นปัญจทวาราวัชนะจักขุวิญญาณ สัมปติชนะ สันติรณะ โวทัพนะ ชวนะ ตถาลัมพนะ เราไปทำตรงไหน หรือทางมโนทวารก็เหมือนกัน ก็ไม่มีเราที่จะไปทำอะไรได้เลย แล้วยังจะทำไหมคะ
จากที่ฟังท่านอาจารย์ก็ผมรู้สึกดี ว่าการปฏิบัติที่แล้วแล้วมาเรามัวไปยึดอยู่จุดจุด
เรามีความเข้าใจถูกต้องว่าธรรมะคืออะไรหรือเปล่า ขณะนี้เรามีความถูกต้องว่าเป็นธรรมะที่ทรงแสดงไว้ในเรื่องของสติปัฏฐานทั้งหมดหรือเปล่า เรามีความเข้าใจถูกต้องว่าสิ่งนี้แหละที่กำลังปรากฏเนี่ยเป็นสิ่งที่ปัญญาจะรู้ได้จะเข้าใจได้ เพราะเหตุว่าถ้าไม่รู้สิ่งที่กำลังปรากฏ ปัญญารู้อะไร ปัญญาไปรู้อะไรที่ไหน ในเมื่อสิ่งที่กำลังปรากฏนี้ไม่รู้
ตัวของตัวเราเองที่หลอกตัวของเราเองเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะท่านอาจารย์
ที่ปรากฏอย่างขณะนี้นะคะ เป็นภาพลวงตาให้เห็นว่าเป็นคน หนังสือพิมพ์เนี่ย มีรูปของนายกรัฐมนตรีไหมคะ
ค่ะ
มีนายกรัฐมนตรีในกระดาษดำๆขาวๆนั่นหรือเปล่า ไม่มีแต่แค่กระดาษดำๆขาวๆนั่นก็เป็นนายกรัฐมนตรีได้ เป็นภูเขาไฟได้ เป็นอะไรๆได้หมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ค่ะ สิ่งที่ปรากฏเนี่ยเพียงปรากฏนะคะให้จิตเนี่ยคิด แล้วแต่ว่าจะคิดอะไร อย่างที่เคยกล่าวถึงสภาพธรรมะจริงๆนะคะ อย่างภวังคจิตเนี่ยค่ะ มืดมาก เพราะอะไรคะ ไม่มีแสงสว่างใดๆเลย เสียงไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีเย็นร้อนอ่อนแข็งไม่ปรากฏเลยทั้งสิ้น ทางมโนทวารนะคะถ้าไม่ใช่การรับรู้สิ่งที่ปรากฏทางตาต่อจากทางจักขุทวาร ขณะที่กำลังได้ยินเสียงนะคะลองคิดถึงสภาพจิตนะคะ ตอนนี้ค่ะเวลาที่จะนึกถึงธาตุรู้หรือสภาพรู้ซึ่งไม่มีรูปร่างสันฐานใดๆเจือปนเลยเนี่ยต้องเอารูปออกให้หมด ลองคิดถึงว่าโลกซึ่งเต็มไปด้วยสีเสียงกลิ่นรส เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเนี่ยนะคะเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกหมด เอาสีออกเสียงออกกลิ่นออกรสออกเย็นออกร้อนออกอ่อนแข็งตึงไหวออกหมดเหลืออะไร ไม่มีรูปใดๆนะคะ แต่มีธาตุรู้ เพราะฉะนั้นธาตุรู้ขณะนั้นไม่ได้สว่างไสว ไม่ได้ปรากฏอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ อย่างเวลาเนี้ยถ้าเราจะคิดถึงแข็งมันก็ยังสว่างใช่ไหมคะ มีแข็งปรากฏเมื่อกระทบแล้วยังสว่างด้วยก็เลยกลายเป็นเห็นโต๊ะแข็งอะไรแข็งไปหมดใช่ไหมคะนี่เพราะการเกิดดับสืบต่ออย่างรวดเร็ว แต่ธรรมะต้องตรงต้องจริงตามลักษณะของสภาพธรรมะ แล้วค่อยๆคิดเปรียบเทียบนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย จิตเจตสิกที่ไม่มีรูปสว่างเนี่ยนะคะจะต้องมืด ขณะใดที่ไม่รู้สิ่งที่สว่างจะต้องมืดนะคะ แล้วก็ขณะที่เป็นภวังคจิตเนี่ยค่ะมีจิตเกิดแล้วแต่สีไม่ปรากฏเสียงไม่ปรากฏกลิ่นไม่ปรากฏรสไม่ปรากฏเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวไม่ปรากฏ และถ้าไม่มีรูปพิเศษซึ่งกรรมเป็นปัจจัยให้เกิดเช่นจักขุปสาทะ ซึ่งเปราะบางเบาเล็กน้อยแค่ไหนลองคิดดูนะคะไม่ใช่อ่อนไม่ใช่แข็ง จักขุปสาทะไม่ใช่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม แต่เป็นรูปนะคะซึ่งสามารถกระทบกับสิ่งที่ปรากฏทางตาและรูปนี้ก็มองไม่เห็นด้วยเพราะรูปเดียวที่จะมองเห็นในบรรดารูปทั้งหมดคือสีหรือวันนะวันโนใช้หลายคำบางทีก็ใช้คำว่านิพาด้วยนะคะ แต่ว่าให้ทราบว่ารูปนั้นนะคะเกิดดับเร็วมากลองคิดดูอีกระหว่างตากับหูไกลกันมีอากาศธาตุแทรกขั้นนะคะแล้วก็การเกิดดับที่อายุสิบเจ็ดขณะเนี่ยเร็วยิ่งกว่าระหว่างเห็นกับได้ยินซึ่งเหมือนพร้อมกัน เพราะฉะนั้นรูปนั้นนะคะที่ยังไม่ดับกระทบกับสิ่งที่สามารถกระทบได้คือสีสันวัณณะนะคะและสภาพรู้หรือธาตุรู้จึงเกิดเห็นแล้วก็ดับ วาระของจักขุทวารวิถีเนี่ยสั้นแค่ไหนแต่ทางใจเนี่ยค่ะรับต่อหลายวาระจดจำทุกอย่างสร้างโลกสร้างรูปสร้างเรื่องขึ้นมา เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของสิ่งที่ปรากฏทางตาว่าเห็นอะไร มีดอกอะไรนะคะเซ็กซี่อลิโคเนีย ก็ต่างกับอลิโคเนียธรรมดาใบต่างกันเพราะใบเซ็กซี่คืออ่อนไหวแล้วก็มีพริ้วๆนะคะแล้วดอกเป็นสีชมพูด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะสร้างไว้หมดเลยนะคะ ดอกลั่นทมเหลืองจัดบางชนิดก็มีไส้สีขาวอยู่ตรงกลางโลกของความคิดนึกถึงสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยมหาศาล แค่คิดนะคะพอไม่คิดไม่มีเลย ที่เคยคิดเมื่อกี้นี้จะเป็นเซ็กซี่อลิโคเนียหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีไม่มีทั้งนั้นอะไรก็ไม่มี มีเมื่อคิดมีเมื่อเห็นมีเมื่อได้ยินมีเมื่อได้กลิ่นมีเมื่อลิ้มรสมีเมื่อปรากฏที่กำลังกระทบสัมผัสนี่คืออนิจจังทุกขังอนัตตานะคะสั้นแสนสั้นแต่ความไม่รู้เนี่ยค่ะก็ลวงให้เป็นเราที่ยั่งยืนตั้งแต่เกิดเนี่ยไม่เห็นดับเลยจำไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่รู้ว่าเพราะจิตเกิดขึ้นจึงมีจำลองจิตไม่เกิดจำจะมีได้ยังไง ใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นเหตุผลที่เราจะค่อยๆเข้าใจสภาพธรรมะและนี่คือธรรมะที่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ทรงพระมหากรุณา ให้คนที่เหมือนคนตาบอดอยู่ในเหว ยากที่จะขึ้นจากเหวมารู้ความจริงซึ่งไม่มีอะไรนอกจากสภาพธรรมะนะคะละคลายความเป็นตัวตนการที่ ไม่รู้ความจริงจนกระทั่งสามารถที่จะเป็นพระอริยะบุคคลได้ด้วยพระมหากรุณาที่ต้องทรงบำเพ็ญพระบารมีมากกว่าปัจเจกพุทธเจ้า ที่สามารถที่จะประกอบด้วยพระญาณต่างๆที่จะทำให้ทรงแสดงธรรมสี่สิบห้าพรรษา ที่จะให้ธรรมะเนี่ยค่ะเป็นสรณะที่พึ่งสำหรับเรายุคนี้เพราะคนสมัยนั้นแค่ฟังธรรมะไม่มากท่านก็บรรลุแล้ว ส่วนใหญ่ ท่านก็มีปัญญาระดับนั้น และหลังจากนั้นมาแค่สองร้อย สามร้อยปีก็ยังมีพระอรหันต์มากมายถึงพันปี เพราะฉะนั้นพอมาถึงเรายุคนี้เนี่ยจะไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งโดยรอบคอบโดยละเอียดโดยเข้าใจจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย นี่คือโลกทางตาผ่านไปแล้วโลกหนึ่งนะคะในความมืดสนิทซึ่งเกิดดับด้วยไม่เที่ยงด้วยทางหูนะคะขณะที่กำลังได้ยินลองคิดถึงว่าไม่มีสีกำลังปรากฏหลับตานะคะ มีแต่เสียงปรากฏ แต่เสียงนั้นมีความหมาย มาละเรื่องอีกเยอะแยะ ใช่ไหมคะบางคนก็จำจนตายจากคำพูดบางประโยคของบางคน ไม่ลืมไม่อภัยด้วยก็คิดถึงความไม่รู้เนี่ยค่ะนำมาซึ่งกิเลสมากมายมหาศาลหนาแน่นจนกระทั่งเป็นความพยาบาทบ้างเป็นความริษยาเป็นอะไรหลายประการซึ่งก็จะต้อง สืบต่อไปอีกด้วยความไม่รู้เนี่ยมากมายสักเท่าไหร่ ด้วยพระมหากรุณาจริงๆนะคะจึงได้ทรงแสดงธรรมะให้คนที่ได้ มีบุญในปางก่อนที่ได้สะสมมาแล้วเนี่ยมีโอกาสจะได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้พิจารณาแต่ต้องเป็นความเข้าใจธรรมะ ถ้าไม่เข้าใจธรรมะผิด จำชื่อจำเรื่อง เช่นจะปฏิบัติอย่างนี้ค่ะไม่ได้มีความรู้อะไรเลยและต้องการอะไร นี่ก็เป็นเรื่องซึ่งยุคสมัยกาละของพระศาสนาเนี่ยกำลังเสื่อม เราจะรู้ได้โดยตัวของเราเองว่าเราเสื่อมเพราะเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้เข้าใจถูกต้องไม่ได้มีการอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้สภาพธรรมะที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏเราก็ไปคิดว่าทำอย่างอื่น แล้วก็จะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งไม่ใช่ อยู่ในโลกมืดนะคะแล้วก็มีสีปรากฏนิดนึงแล้วก็มืดต่อ มีเสียงปรากฏนิดนึงแล้วก็คิดต่อ มีกลิ่นปรากฏนิดนึงก็วนเวียนอยู่ในสีในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสด้วยความติดข้องมหาศาล ลองคิดดูค่ะนอกจากความไม่รู้มีความเห็นผิดและยังมีความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และจะออกได้ยังไงถ้าไม่ใช่จีระกาละภาวนา และต้องเป็นความรู้จริงๆด้วย รู้แม้กระทั่งว่าขณะใดสัมมาสติเกิด ขณะใดหลงลืมสตินี่คือขั้นแรกถ้าขั้นนี้ไม่มีนะคะจะเจริญสติไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่สัมมาสติ
ขอขอย้อนถามไป คำถามแรกที่จะถามนะคะที่อาจารย์ได้อธิบายว่าอยากจะทราบตรง ปัญจทวารเมื่อเรารับรู้สีทางตาแล้วเนี่ยเมื่อไปสู่ตรงมโนทวารวาระแรกที่เมื่อกี้ที่อาจารย์ได้อธิบายว่าวาระแรกเท่านั้นเองที่เป็นปรมัตถธรรมนอกนั้นแล้วจะเป็นการ ปรุงเป็นการ คิด
ใช้คำว่าวาระหลังๆไม่กำหนดค่ะ
วาระหลังๆคืออยากอยาก
ค่ะจะเป็นปรมัตถ์กี่วาระก็แล้วแต่
อยากจะ อยากจะฟังตรงนี้ให้ให้ชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าเวลาที่
ตั้งตั้งแต่ทางปัญจ
ทางปัญจทวารวิถีจิตดับแล้วนะคะจิตเป็นอะไร
ไปต่อนะคะ ค่ะ ปัญจทวารวิถีดับแล้ว
เนี่ยค่ะคือเราไม่รีบร้อนไปตรงโน้นตรงนี้นะแต่เราจะเข้าใจย้อนไปย้อนมาให้ถูกต้องตามความเป็นจริงว่าความเข้าใจของเราเนี่ยเข้าใจโดยไม่ต้องไปท่องไม่ต้องไปจำแต่ว่าเข้าใจจริงๆว่าเมื่อปัญจทวารวิถีจิตดับหมด
จิตเป็น ค่ะ ค่ะ เป็นภวังคจิต
จิตเป็นภวังค์และต่อจากนั้นเป็นอะไรอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ เป็น มโนทวาร
มโนทวาราวัชนะนะคะเกิดขึ้น
ค่ะมโนทวารวัชนะจิตเกิด
และต่อจากนั้นก็เป็นชวนะจิต
เป็นชวนะจิต
เหมือนกับทางปัญจทวาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คู่กันทั้งปัญจทวารและมโนทวารทุกครั้ง
นั้นแค่วาระแรกเดียวนั่นเองที่เป็นปรมัตถ์นอกนั้นแล้ว
ทางมโนทวารวาระแรก
ทางมโนทวาร
ค่ะ
วาระแรกเท่านั้นเอง
ต้องเป็นปรมัตถ์แต่
ต้องเป็นปรมัตถ์
เราจะไม่กำหนดว่ากี่วาระ เราใช้คำว่าวาระหลังๆเพราะอะไรคะเท่าที่เราจะรู้ได้การศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะต้องรู้ว่า สามารถจะเข้าใจได้แค่ไหน รู้จริงได้แค่ไหนไม่ใช่เราไปคร่ำเคร่งกับตำรานะคะตำรานี้พม่าว่าอย่างนี้ลังกาว่าอย่างโน้นไทยว่าอย่างนี้มหายานเข้าไปอีกอย่างโน้นก็พอดีใครจะรู้ถ้าไม่ใช่ปัญญาของเราเอง เพราะฉะนั้นถ้าปัญญาของเราเองเนี่ยสามารถจะรู้ได้แค่ไหน ก็ควรที่จะเข้าใจให้ถูกต้องแค่นั้น ส่วนใครจะไปบอกว่ายังไงเขารู้ได้ไหมถ้าเขาไม่รู้เขารู้ไม่ได้ก็เรื่องของเขาที่จะไปนั่งค้นคว้ากันไปตำราโน้นตำรานี้อีกหลายตำรา
มโนทวารวิถีนี่ดับไปแล้วนี่ ก็ภวังคจิตขั้น แล้วภวังคจิตขั้นก็ที่ว่าเกิดเป็นนึกคิดอะไรนี่มันเป็นลักษณะยังไงครับ
ก็มโนทวารวิถี
ก็มโนทวารวิถีนั่นเองใช่ไหมที่ความนึกคิดเนี่ย
ค่ะเพราะว่าจะคิดทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายไม่ได้ทางตาเห็นมีสิ่งที่กำลังปรากฏเท่านั้นทางหูมีเสียงเท่านั้นที่ปรากฏทางจมูกก็มีกลิ่นปรากฏทางลิ้นก็มีรสปรากฏทางกายก็มีเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวปรากฏนอกจากนั้นเป็นเรื่องของมโนทวารหมด มโนทวารวิถี
ที่ว่ามโนทวารวิถีเนี่ย เห็นปรมัตถธรรมครั้งแรก
เห็นอะไรคะ จักขุทวารวิถีมีสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาเราใช้คำว่ารูปคือสีสันวัณณะต่างๆขณะนี้ปรากฏกับจักขุทวารวิถีจิต เมื่อจักขุทวารวิถีจิตดับคือรูปมีอายุสิบเจ็ดขณะจิตนะคะจักขุทวารวิถีจะเกิดต่อไปไม่ได้เมื่อรูปดับ ภวังคจิตก็เกิดต่อจากนั้นมโนทวารวิถีจิตก็รู้สีที่เพิ่งดับต่อเหมือนกันอย่างเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นระหว่างปัญจทวารวิถีและมีภวังค์ขั้นและมีมโนทวารวิถีเกิดต่อเนี่ยไม่มีใครสามารถจะแยกได้ อย่างขณะนี้ค่ะจะแยกได้ไหมคะ ว่าขณะไหนเป็นปัญจทวารวิถีขณะไหนเป็นมโนทวารวิถีถ้าแยกได้ก็ต้องรู้ภวังค์ที่ขั้น
อันนี้ปัญญาขั้นนี้ไม่ไม่ไม่สามารถจะทราบได้เลยใช่ไหมครับ
อบรมเจริญไปค่ะและใครจะรู้อะไรก็คือรู้สภาพธรรมะจริงๆตามกำลังของปัญญาของแต่ละคน
มโนทวารวิถีที่เกิดขึ้นครั้งแรกนี่ก็จะเห็น อย่างเห็นทางทาง
ไม่ใช่เห็นค่ะ มีอารมณ์เดียวกับ
มีอารมณ์เดียวกับ
ปัญจทวารวิถีแล้วแต่ว่าจะเป็นสีหรือเสียงหรือกลิ่นหรือรสหรือโผฏฐัพพะมโนทวารวิถีต้องเกิดสืบต่อมีอารมณ์เดียวกับอารมณ์หนึ่งอารมณ์ใดของปัญจทวารวิถีที่เพิ่งดับ
ทางปัญจทวารวิถี และมีอารมณ์เดียวกันกับปัญจทวารวิถีนี่
ที่เพิ่งดับ
ที่เพิ่งดับและที่ว่าจะเป็นความนึกคิดเนี่ยจะช่วงไหนฮะ
ก็ขณะที่ไม่ใช่มีพวกนี้เป็นอารมณ์ ขณะที่มโนทวารวิถีไม่มีสีไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์